กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ถอนเหรียญ Milico จากเกม gunship battle crypto อะไรนี่แหละ เนาะ ให้ไปที่คลังสินค้าการซื้อขายนะครับ ต้องเลเวล 18 ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถขายเหรียญได้ แล้วก็ต้องมีเหรียญขั้นต่ำคือ 100,000 เหรียญขึ้นไปครับ limit การถอนอยู่ที่ 2 เหรียญต่อวันครับ จะมีมากแค่ไหนก็ช่าง ยังไงก็ถอนได้แค่ 2 เหรียญต่อวันนะครับ กดสร้างไปเลยครับ จากนั้นก็มันก็จะให้เราเข้ามาที่กระเป๋า Wemix ครับ เราก็กดต่อไปได้เลย ตอนนี้รอก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆครับ กดสีเขียวไปเรื่อยๆครับ ใส่รหัสครับ กดโอเคครับ ไทเทเนียมของเราก็จะถูกหักออกไปนะครับ จากนั้นไปดูที่กระเป๋า Wemix ครับ ของผมมีอยู่แล้ว 2 เหรียญนะครับ เรากด refresh ก่อน มีอยู่แล้ว 2 เหรียญ ถอนออกมาอีก 2 เหรียญก็กลายเป็น 4 เหรียญนะครับ เช็คราคาตรงนี้นะครับ Milico อยู่ที่ 0.1140 นะครับ ถ้าเราจะขายเราก็กดเข้าไปที่เหรียญ Milico ได้เลยครับ กดตรง sell นะครับ มันมี sell กับ buy นะครับ buy ก็จะเป็นการซื้อครับ ผมจะขายทั้งหมดเลย มันก็จะให้เราใส่รหัสอีกทีหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ ถ้ามีแจ้งเตือนสีฟ้าขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเราขายเหรียญออกแล้วนะครับ เราก็กดตรงปุ่มสีดำตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะให้ใส่รหัสอีกทีหนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กลับไปดูที่หน้ากระเป๋าครับ ตอนนี้ Milico ยังไม่หักนะครับ เราก็ refresh ไปก่อน Milico เป็น0แล้วนะครับ เราก็จะได้ Wemix เครดิตเพิ่มเข้ามานะครับ การถอนเหรียญก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปครับ สวัสดีครับ